อร่อยยั่วๆกันไปเลยสิคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสาวก็เข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้เขาทำเมนู แกงกะหรี่หมูค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน ด้านนู้นก็จะเป็นการทอดเฟรนช์ฟรายของลูกสาวนะคะ เฟรนช์ฟรายก็น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้าพี่น้องจ้า ลูกสาวเข้าครัว น่ากินน่าอร่อยยั่วๆกันไปเลยสิคะ
ข้าง
ตอนนี้เราตักแกงกะหรี่ใส่เยอะไปหรือเปล่าลูก
เออ ก็อย่างนี้อยู่เนี่ยเนี่ย สวย
จานเด็ดๆเลยพี่น้อง เอาตักให้ครบเลยลูก สามจาน
อันนี้ยังไม่มีไข่เลยเนี่ย
ๆ นี่
อันนี้
อันนี้มีแล้วเนี่ย ก็ตักอันนี้สิ
ไข่ข้นข้าวแกงกะหรี่ น่ากินมากๆเลย วันนี้ฝีมือลูกสาวเข้าครัวนะคะ อันนี้ก็คนเล็กตักค่ะ น้องขิมตักนะคะ จัดจาน อันนี้พอแล้วลูก
หืม
พอแล้วมันเยอะเกิน ถ้าเราเติมทีหลังได้
นี่ไง
อืมมันเยอะเกิน เหลืออีกจานหนึ่งนะคะทุกคน น่ากินมากๆเลย ยังตัก
แม่ไม่เคยเห็นคน
ยังตักไม่เสร็จ
แล้วทำอะไร
นี่ไงถ่ายคลิปไปด้วยนี่ไง
อืม
ข้าวแกงกะหรี่หมูนะคะ เครื่องปรุงของเราเราก็จะใช้เครื่องแกงของข้าวแกงกะหรี่นะคะ ทุกคน ประกอบด้วยมีมันฝรั่งแครอทแล้วก็หมูค่ะทุกคน ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก ฝีมือลูกสาวค่ะ เขาทำบ่อยนะคะ จะบอกเลยว่ารสชาติฝีมือไม่เคยตกค่ะทุกคน
เราไม่ใส่ถั่ว
อร่อยอร่อยค่ะ ด้านนู้นก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายทอดนะคะ ข้าวแกงกะหรี่จัดมาสามจานใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน พ่อบ้านของเราไม่อยู่นะคะ วันนี้พ่อบ้านเราติดธุระค่ะ ในหม้อก็เหลือเยอะแยะเลยค่ะ ทำหม้อใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นั่นค่ะ มาจ้ะทุกคน ไข่ข้นค่ะ อืม วันนี้เรานำเสนอเมนู ไข่ข้นข้าวแกงกะหรี่จ้า แกงกะหรี่หมูค่ะทุกคน อร่อยยั่วๆกันไปเลยสิคะ อืม อร่อยฟินๆไหมทุกคน
อืมไปช้า ไปช้าโรงเรียนที่บัตรไป
มันฝรั่งค่ะ
อยาก